สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเนปาลและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเนปาลพ่ายแพ้ให้กับสโมสรชลบุรี เอฟซี ไป1-3 ในฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเนปาลและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเนปาลพ่ายแพ้กับทีมชลบุรี เอฟซี ไป1-3 ในศึกฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเนปาลกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ทีมชาติไม่ควรพบกับสโมสรไม่ว่าจะในระดับไหน นอกจากการแข่งขันเพื่อการกุศล เพราะว่าสิ่งนี้จะเพิ่มความอัปยศให้กับประเทศที่พ่ายแพ้ มุมมองท่านต่อมาครับ สมาคมฟุตบอลเนปาล พวกคุณมีความสุขกับผลการแข่งขันนี้ไหม คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ถือว่าเล่นได้ดีเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีสโมสรมากมายที่ดีกว่าทีมชาติเนปาล ชาวเนปาลท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันคือเรื่องที่น่าละอาย ที่ผู้เล่นซึ่งได้รับเงินเดือนจากรัฐบาล ต้องอยู่ห่างจากทีมชาติ เนื่องจากได้รับผลประโยชน์ส่วนตัวจากสโมสร คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากพวกคุณไม่สามารถทำประตูได้ ก็กลับบ้านเถอะนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า Rest in peace สโมสรมาจินดรา FC มุมมองท่านต่อมาครับ เล่นดีแล้วทุกคน ก้าวต่อไปนะทีมชาติเนปาล พบกับสโมสรไทย แพ้ไป 1-3 ว้าว เก่งมากเลยโค้ช ชาวเนปาลท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า ช่างน่าเศร้า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ใครเป็นผู้ทำประตูให้กับทีมชาติเนปาล จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ดาซันกูรุง แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เล่นดีแล้วทีมชาติเนปาล จงพัฒนาต่อไปนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมรู้สึกเศร้ามากสำหรับเกมในวันนี้ ชาวเนปาลท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผมอยากจะเห็นสโมสรมาจินดราพบกับทีมชาติเนปาล มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติเนปาลแพ้การแข่งขัน แต่ชนะใจของพวกเรา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่ต้องกังวลไปนะหนุ่มๆเนปาล ทีมท็อป 10 ของโลกอย่างอิตาลี ยังตกรอบฟุตบอลโลกที่กาตาร์ได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้โชคดีในแมตช์ถัดไปนะทีมชาติเนปาล ชาวเนปาลท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อีกไม่นานผมจะเล่นให้กับทีมชาติเนปาล นั่นคือความใฝ่ฝันของผม คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมพนันได้เลยว่า ทีมชาติเนปาลจะพ่ายแพ้ให้กับสโมสรชั้นนำของเนปาล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เรียนรู้ตลอดเวลาแต่ไม่เคยเอาชนะได้เลย ชาวเนปาลท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้คล้ายๆกันว่า เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอแต่ไม่เคยชนะ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยอดเยี่ยมเลย ทีมชาติเนปาลชุด C เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะแพ้ไป 3-1 พวกเขาคือทีมแห่งอนาคต ไปสานต่อกับทีมชุดปัจจุบัน เอาทีมชุดเดียวกันนี้ ลงสนามในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากมีคีราน สกอร์ก็น่าจะเป็นเนปาล 1-0 ชลบุรี คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเราทำอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าอย่างไง พวกเราก็จะอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนพวกคุณ พวกเราหวังว่า พวกคุณจะสามารถเอาชนะได้ทุกนัดถ้าหากทำอย่างเต็มที่ ชาวเนปาลท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในวันที่ไม่มีคีรานลิมบู ในวงเล็บ ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าไม่มีผู้รักษาประตูอยู่ในทีมชาติเนปาลเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เสียให้กับทีมชาติ2ประตูแต่เสียให้กับสโมสร3ประตูคืออะไร <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า <laughs> ทีมชาติเนปาล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นักเตะที่เชื่อถือได้ทั้งหมดอยู่ในสโมสรมาจินดรา ถ้าหากสโมสรปล่อยตัวนักเตะมาเล่นให้กับทีมชาติเนปาล ก็อาจจะพอมีโอกาสชนะ สโมสรมาจินดรา คือสโมสรประเภทไหนกัน และมุมมองของชาวเนปาลท่านสุดท้ายกล่าวว่า ยินดีด้วยนะทีมชลบุรี FC ด้วยรักจากเนปาล อย่าเสียใจไปเลยนะทีมชาติเนปาล นัดกระชับมิตรนัดนี้ จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้อย่างแน่นอน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเนปาลพ่ายแพ้ให้กับสโมสรชลบุรี FC ไป1-3 ในศึกนัดอุ่นเครื่องกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ เป็นแมตช์ที่น่าทึ่ง ทีมของคุณได้กลายเป็นไก่ตัวผู้ในอาเซียนไปแล้ว ผมขอชื่นชมและยอมรับด้วยรักจากอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยแลนด์ จงเรียนรู้วิธีการก้าวไปสู่ระดับเอเชีย จงอย่าอยู่ละแวกหมู่บ้านแบบนี้ มันล้าหลัง มันไม่มีทางได้พัฒนาหรอก ช่างน่าอับอาย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า โชคดีนะไทยแลนด์ ทักทายจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมชาติของพวกคุณแพ้กับสโมสรไทยได้ยังไงกัน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เยี่ยมมากชลบุรี FC ขอแสดงความนับถือทีมไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเนปาลครับ ถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้ว ทีมเยาวชนเนปาลพบกับทีมชลบุรี FC ขอแสดงความนับถือ จากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ว้าว เป็นการพัฒนาที่ดีสำหรับทีมชาติเนปาล แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า <laughs> ทีมชาติไทยเอาชนะเนปาลได้แค่ 2-0 ทีมชาติไทยทั้งทีมสู้สโมสรเดียวก็ไม่ได้ ต่อมาก็มีคนไทยอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ในช่วงครึ่งหลังชลบุรีก็ใช้ผู้เล่นตัวสำรอง 5 คนเช่นกัน จากนั้นเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ถือว่าเป็นการดีที่จะได้ทดลองผู้เล่นตัวสำรองเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า นี่คือคู่แข่งที่จะต้องพบกันในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เนปาลและสุรินามอ่อนเกินไป คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ หวังว่าอินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะเนปาลได้ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่นแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่อ่อนเสียจริง ถูกสังหารโดยสโมสร คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมชาติไทยทั้งทีมยังไม่ดีเท่ากับสโมสรชลบุรี FC เลย <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไม่มีโรฮิตแชน นักเตะสำคัญของเนปาล และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายก็ยังคงเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า สโมสรปะทะทีมชาติ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเนปาลและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเนปาล พ่ายแพ้กับสโมสรชลบุรี เอฟซี ไป1-3 ในศึกฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ